เฉดสีพลอยที่เรียกว่าโชคดีที่ได้เจอ สาเหตุที่ผมบอกว่าโชคดีที่ได้เจอก็เพราะว่าพลอยสี teal เป็นพลอยที่สีผสมระหว่างสีน้ำเงินและสีเขียว ซึ่งเป็นการรังสรรค์จากธรรมชาติ และการที่เป็นพลอยสีผสม ก็จะหาพลอยเม็ดไหนที่เหมือนกันแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอพลอยสี teal เม็ดไหนที่ชอบแล้ว ถือว่าโชคดีมากๆครับ เฉดพลอยสี teal ก็เป็นอีกหนึ่งเฉดที่ให้ความรู้สึก modern ลึกลับ มีความเฉพาะตัว โดยในแต่ละเม็ดจะมีเฉดสีที่ไม่เหมือนใครแน่ๆครับ โดยตอนนี้ที่ร้านก็มี teal sapphire เข้ามาอยู่ สี่ เม็ดเป็นคนละสไตล์กันเลย โดยเม็ดแรกเป็น teal sapphire ศูนย์จุดเก้าเจ็ด กะรัตทรงกลม สีผสมออกมาได้สวยมาก โดยเม็ดนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเป็นพลอยทรงกลมทำให้พลอยมีประกายที่เยอะมาก และจะเป็นสี teal ที่มีประกายสีเหลืองโผล่ขึ้นมาอีกด้วยครับ สวยมากๆ ต่อมาเป็นทรงไข่ เม็ดนี้ก็จะมีความคล้ายกับเม็ดแรก แต่จะมีโทนที่ deep ขึ้นมาอีกเล็กน้อย ก็ให้ความรู้สึกที่ลึกลับขึ้นมาอีกครับ ส่วนเม็ดต่อมาเป็นทรง square cushion เม็ดนี้จะให้ความสดใสที่มากขึ้น เพราะโดดเด่นไปด้วยสีฟ้าที่มีความเหลือบเขียว แต่ก็ยังโดดเด่นด้วยสีฟ้าที่นำ เม็ดนี้ก็จะออกแนวดูละมุน แต่ก็ยังแฝงไว้ด้วยความมีเอกลักษณ์ครับ ต่อมาเม็ดสุดท้าย เป็นพลอยทรงสี่เหลี่ยมตัดมุมด้านเท่า เม็ดนี้สีเขียวและสีน้ำเงินผสมกันอย่างลงตัว ทั้งทรงพลอยและสีพลอย ให้ความรู้สึกหนักแน่นแต่แฝงไปด้วยสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ออกมาสวยครับ พลอยทั้งสี่เม็ดนี้ แต่ละเม็ดก็มีสไตล์ที่แตกต่างและให้อารมณ์ที่ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณสนใจพลอยเม็ดไหน ในตอนนี้ที่ร้าน Sparkest Gem จัดโปรโมชั่นพิเศษ Mid Year Sale โดยจะมอบส่วนลดพิเศษ สองพัน บาทสำหรับพลอยประกายพิเศษทุกเม็ดในร้าน ไม่จำกัดสิทธิ์ไม่จำกัดจำนวน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นครับ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ไม่อยากให้พลาดครับ ถ้าคุณสนใจพลอยประกายพิเศษเม็ดไหน สามารถกดลิงก์ที่ bio และทักเข้ามาสอบถามได้ครับ